รองอธิบดีกรมการจัดหางานและคณะผู้บริหารจากกรมการจัดหางานร่วมประชุมหารือกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เมื่อวันอังคารที่ 2 เมษายน 2556 เวลา 13 นาฬิกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สถิตย์ วิมล รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ รองศาสตราจารย์ดร.วีรพลทองมาคณบดีคณะพัฒนาการท่องเที่ยว นางสาวสิรวีร์อินจินดา ผู้อำนวยการกองแนะแนวสหกิจศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับนายวินัย ลู่วิโรจน์ รองอธิบดีกรมการจัดหางาน และคณะผู้บริหารจากกรมการจัดหางาน และแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ ในโอกาสร่วมประชุมหารือเกี่ยวกับการเตรียมบุคลากร ในการจัดส่งไปทำงานต่างประเทศณห้องประชุมคณะพัฒนาการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยแม่โจ้
Pocket Money ที่ได้นะครับ เด็กจะได้เงินประมาณ 8-9 แสน
การศึกษา นะครับ ดูแลเรื่องเด็กเวลาจบไปแล้วเนี่ยหางานยังไงอะไรต่างๆ ซึ่งเราก็พยายามจะสะท้อนกลับมา ว่าจบไปแล้วเนี่ยเวลามารับปริญญาเนี่ยทำงานเป็นยังไงบ้างไปทำงานที่ไหน